ในบทของ Simple Harmonic เนี่ย สิ่งที่เราควรจะต้องทราบนะหรือสมการที่เราต้องใช้คือพลังงานจลน์นะครับ แล้วก็พลังงานศักย์เนื่องจากการสั่นของวัตถุมวล m ที่ปลายสปริงเนี่ย ถ้าสปริงมีค่าคงตัวสปริง K นะมี amplitude A เราจะสามารถคำนวณได้ตามสมการนี้ก็คือ จากสมการเชิงเส้น อี เค เท่ากับหนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี กำลังสองเราเปลี่ยน V อยู่ในรูปของการเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกก็คือโอเมก้า A กำลังสองไซน์กำลังสองนั้นเราก็จะได้พลังงานจลน์ของการสั่นแบบ Simple Harmonic ก็คือ อี เค เท่ากับหนึ่งส่วนสอง m โอเมก้ากำลังสอง a กำลังสอง ไซน์กำลังสองโอเมก้า t บวก phi นะครับ ส่วนพลังงานศักย์มาจากหนึ่งส่วนสอง เค เอ็กซ์ กำลังสองนะครับ x ของ Simple Harmonic ก็คือ a sin โอเมก้า t นั้น x กำลังสองก็คือ a กำลังสอง sin กำลังสองแค่นี้โดยที่พลังงานรวมเนี่ยกรณีของ Simple Harmonic นะครับ ไม่ได้พูดถึง damp นะครับ ไม่ได้พูดถึงอะไร Simple Harmonic พลังงานรวมก็จะประกอบด้วยพลังงานจลน์กับพลังงานศักย์รวมกันเสมอนะครับ ดังนั้นสองอันนี้รวมกันจะมีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนสอง เค เอ กำลังสองเสมอนะเมื่อ A คือ maximum amplitude หมายความว่ายังไง เช่น ถ้าเราพิจารณาตัวอย่างก็หมายถึงเช่น ถ้าเกิดคุณมีระบบของสปริงนะครับ ที่คุณดึงมันออกไปจากตำแหน่งสมดุลนะถ้าคุณดึงมันไปตำแหน่งสมดุลเริ่มต้น อยู่ที่ระยะ A เนี่ย A คือ amplitude พอคุณปล่อย พอคุณปล่อยปั๊บ มวลนี้ก็จะเคลื่อนที่กลับเข้าไป แล้วก็กลับไปกลับมา เข้าไปลึกสุดก็เป็นระยะ A เหมือนกัน ใช่ไหมเข้าไป A แล้วก็เด้งออกมา A นะเมื่อ A เนี่ยคือ amplitude ของการสั่นนะพลังงานจลน์เท่ากับพลังงานรวมเนี่ยมีค่าเท่านี้เสมอนะครับ ในเรื่องการเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิก ก็จะมีระบบ ที่เกี่ยวข้องอยู่ สองสามอัน ก็คือเช่น Simple Pendulum นะครับ Simple Pendulum ก็คืออะไรครับ Simple Pendulum ก็คือกรณีที่คุณมี วัตถุมวล M นะ ผูกอยู่ที่ปลายเชือกยาว L แล้วดึงห่างไปเป็นมุมเซตาเล็กๆสำคัญทุกอันนะการเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกเนี่ย เราจะใช้เงื่อนไขมุม ของการแกว่งเนี่ยน้อยๆน้อยก็คือน้อยกว่าห้าองศาจำได้ไหมที่ผมอธิบายไปแล้วว่าทำไมต้องเป็นมุมน้อยๆเพราะว่าคุณจะสามารถประมาณ ไซน์ซีตา tan ซีตา เท่ากับ ซีตา จำได้ใช่ไหม พอคุณประมาณเป็นซีตาทั้งหมดเนี่ยคุณจะได้สมการของการเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกเนี่ย เป็น เป็นสมการที่เป็นฟังก์ชันไซน์นั่นเองผลเฉลยเป็นฟังก์ชันไซน์ กรณี Simple Pendulum เนี่ยคุณได้คาบของการแกว่ง นะ t เท่ากับสอง พาย root L ส่วน g เมื่อ L คือความยาวของเชือก นะเห็นว่าไม่ขึ้นกับมวล นะขึ้นกับ g นะตำแหน่งที่เราต้องมาทดลอง ถ้าเกิดเป็น physical pendulum physical pendulum หมายความว่าคุณอาจจะมีวัตถุรูปร่างใดๆคุณแขวนไว้ที่จุด O ตรงนี้ นะครับให้มันแกว่ง นะครับแล้วเราก็มี Center of Mass อยู่ตรงนี้สมมติสมมติว่า Center of Mass อยู่ตรงนี้ ระยะ D คือระยะห่างจาก จุดแขวนถึง Center of Mass นะ เราจะได้คาบการแกว่ง ของ Physical Pendulum นะครับมีค่า T เท่ากับสอง พาย คูณด้วย square root I ส่วนด้วย เอ็ม จี ดี เมื่อ M M คือมวลของมัน นะ M คือมวลของวัตถุ นะ D คือระยะห่างจาก จุดที่แกว่งถึงจุดศูนย์กลางมวล นะ จริงๆใน หนังสือของภาควิชาฟิสิกส์เนี่ยยังมีตัวอย่างของฮาร์โมนิกแบบอื่นอีก นะครับแต่ส่วนใหญ่อาจารย์เขาจะไม่ออกหรอกก็คือเป็น torsion balance นะครับเป็นระบบอื่นซึ่งจริงๆมัน ก็ไม่ได้ต่างกันมากคือแค่ทุกอย่างสุดท้ายก็ประมาณสมการเป็น อยู่ในรูปของ simple harmonic motion นะครับเหมือนกัน ส่วนสำคัญอีกอันหนึ่งที่เราต้องรู้คือ กรณีการเคลื่อนแบบฮาร์โมนิก มักจะเกี่ยวข้องกับ ระบบของสปริง นะครับ กรณีของการเคลื่อนที่แบบสปริง ก็จะจะมีสมการแรงคืนตัวของสปริงก็คือ F เท่ากับลบ kx อันนี้เราต้องรู้ เราก็จะได้สมการ นะครับ การเคลื่อนที่ฮาร์โมนิก นะอยู่ในรูปของฟังก์ชันไซน์หรือโคไซน์ ที่เขียนในรูปของ x เท่ากับ a cosine omega t บวก phi เมื่อ a คือ amplitude omega คือ ความถี่เชิงมุม phi คือเฟสตั้งต้น แล้วเราก็จะได้ความสัมพันธ์ระหว่าง คาบเวลา t นะครับ กับความถี่เชิงมุมก็คือ t เท่ากับ สองพายส่วนโอเมก้า นะกรณีที่เป็นการเคลื่อนที่แบบสปริง เราจะได้ t เท่ากับสองพาย คูณด้วย square root k ส่วน m อีกอันหนึ่ง นั้นหลักๆในบทนี้จะมีคาบเวลาอยู่ สาม สมการ ถ้าเป็นการเคลื่อนที่แบบสปริง นะเราได้ t เท่ากับสองพายคูณด้วย square root k ส่วน m ถ้าเป็น simple pendulum ก็คือ t เท่ากับสองพายคูณด้วย square root L ส่วน g ถ้าเป็น physical pendulum t เท่ากับสองพายคูณด้วย square root i ส่วนด้วย mgd เท่านั้น